คอเกมไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกม Big Time มันดียังไง ต่างจากเกมอื่นกันยังไงมาดูเลย Big Time คือ NFT เกมแนว MMORPG พัฒนาโดย Big Time Studio ทีมงานของเกมบอกเลยเห็นแล้วว้าว ดูจากภาพนะครับ CEO Ari Melis ผู้ก่อตั้ง Metaverse ชื่อดังจาก Decentraland กราฟิกของตัวเกมก็สวยครับ พูดอย่างนี้แล้วมาดูซิมันเล่นยังไง รูปแบบการเล่นจะเป็นการจับทีมประจนภัยร่วมกันเคลียร์ภารกิจเคลียร์ด่านในช่วงเวลานั้นๆ โดยเราจะได้รับ AirDrop ไอเทมต่างๆ ระหว่างการทำ quest ภารกิจสำเร็จนะครับ ซึ่งไอเทมที่ได้รับเนี้ยจะมาในรูปแบบ NFT เฮ้ย จริงดิ สามารถนำมาซื้อขายกับคนอื่นได้ เรียกได้ว่าเป็นโมเดลแบบ Play to Earn ซึ่งเกมอื่นอย่าง Fortnite Overwatch ไม่สามารถนำมาขายได้นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเราหาไอเทมเก็บได้เยอะเนี่ย มีโอกาสรวยนะครับ แต่ช่วงแรกเนี่ยต้องลงทุนกันหน่อยนะ ตัวละครในเกมมีอยู่ 4 คลาสครับ เริ่มที่อันแรก Time Warrior เป็นแนวบู๊ฟันแนวหน้านะครับ ใครต้องการแรงปะทะเนี่ยต้องตัวนี้เลย คลาสที่2 Chronomancer เป็นจอมเวท Mage สายโจมตีระยะไกลเนี่ยต้องจัด Shadow Blade แนว Assassin ดาบคู่สายเร็ววิ่งเร็วหนีเร็วเนี่ยเชื่อว่าหลายคนชอบ และตัวสุดท้ายคลาสสุดท้าย Quantum Fissure ตัวนี้เหมาะกับสาย sup ครับ สามารถฮิวให้เพื่อนได้ แต่ข้อเสียเนี่ยจะโจมตีเบาสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ bigtime.gg สามารถลงทะเบียนอีเมลเพื่อติดตามข่าวสารหน้าเว็บของเขาได้เลย บอกเลยเกมต้นน้ำครับ ต้องลอง และทีมงานของเขาที่พัฒนาเนี่ยก็คุณภาพ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว